เราจะไปไหนกันครับ
นี่ไปบราซิลครับ
ไปบราซิลครับ
บราซิลครับผม
พร้อมไหมครับพี่
ไม่พอ
ไม่
ไม่อยากไปเลย
นี่เขาบอกว่าถ้าฟอลคอนได้แชมป์เขาจะแต่งเป็นหมูเด้งทั้งทีม
ที่แต่งด้วยเหรอ
ไม่ยกเว้นโค้ชผมบอกไปแล้ว
อ๋อยกเว้นโค้ช
ใช่ที่เหลือแต่งเลย
แค่นั้น
4 5 5
แล้วไปไงต่อ
8 นาที
ครับ
หาไม่ได้ครับหมีปลด
ตอนนี้อยู่ไหนครับพี่
ตอนนี้อยู่ดูไบครับไปจำชื่อเมืองไม่ได้แต่ไปบราซิลครับ14 ชั่วโมง 14 ชั่วโมง 50 นาที
ถึงแล้วครับบราซิล
เป็นไงบ้างครับได้นอนไหม
นอนนิดหน่อยครับส่วนมากดูหนังครับ
ที่นี่บราซิล
กลางมือด้วยกลางมือด้วย
อะไรพี่
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ดีบราซิล
ดีไหมครับ
feel ดีครับอากาศเย็น
อากาศเย็น
เย็นเย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ
โมจิเนียว
บินอย่างร้อน
ที่ร้อนมันเนี่ยเขานอนห้องผมนอน
ไม่รู้เรื่องเลย
เอ๊ะ